สวัสดีครับพี่น้องครับ ข้างหน้าท่านที่เห็นกันอยู่นี้นะครับ เขาเรียกว่าพะวา พะวาเนี่ยเป็นผลไม้ป่านะครับ บางท่านอาจจะเรียกว่ามังคุดป่า นะครับ ผลประมาณนี้ นี่คือจุก แบบนี้นะครับ เพื่อความ รวดเร็ว ผมก็เลยกรีดไว้แล้วนะครับ เพราะว่าเปลือกค่อนข้างแข็งนิดนึง เพราะว่า ส่งมาหลายวันแล้วนะฮะนี่ เนื้อในเป็นแบบนี้ โอ้กลิ่นหอมชื่นใจมากนะฮะ เขาจะมีรสเปรี้ยว อมหวาน อ้ายตายแล้ว เปรี้ยวปากอ่ะ เดี๋ยวนะ อร่อย หอมมากอ่ะ เปรี้ยวกับหวานเนี่ยพอดีพอดีกันเลย แล้วมีกลิ่นหอมนวลๆครับ อร่อย อร่อยจริง อร่อยจริง ใครไม่ได้กิน จะอิจฉาผมเลยนะฮะ เพราะอร่อยมาก เปรี้ยวกับหวานมาพอๆกันเลย แต่ความหอมนี่ เกินขนาดนี่แบบนี้ จะหวานนำด้วยนะเนี่ย จริงๆ จะหวานนำซะด้วย ถ้าเจอเม็ดลีบเราก็กลืนได้เลย แต่อันไหนที่เจอเป็นเม็ด ต้องเอาไว้เพาะก่อน นะครับ เพราะว่าเป็นผลไม้ป่าที่หายากแล้วนะครับ พะวาควรจะปลูกกันไว้ ใครที่ปลูกป่าอยู่นะครับ ใครที่ปลูกป่าอยู่ผมแนะนำว่าเอาพวกนี้ไปลงไว้บ้าง เขาก็เป็น ไม้ป่าเหมือนกันนะฮะ แล้วเป็น ผลไม้ป่า เอาไว้กินได้ อร่อย คุณค่าทางสมุนไพรเป็นยังไงผมไม่ทราบอะแต่ผมชอบกิน อร่อยจริง เปรี้ยวกับหวานพอดีกันเป๊ะเลย ดีไม่ดีหวานนำนิดๆด้วย อร่อยมาก หอมชื่นใจ อร่อย